สวัสดีค่ะ วันนี้สตางค์ก็จะพามารับชม คุณแม่ทำปลาส้มกันค่ะ เพื่อเอาไว้ทอดกินนะคะ ก็จะมีข้าวมีกระเทียม แล้วก็มีเกลือนะคะ แล้วก็พระเอกของเราค่ะ อย่างแรกนะคะ คุณแม่ก็จะมาใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือลงไปเลยนะคะ นี่นี่คุณแม่ก็เทลงไปเลยค่ะ แล้วจากนั้นก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ นี่ก็คนๆให้เนื้อเกลือเข้าไปในเนื้อปลาค่ะ นี่คุณแม่ก็คนๆไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่บอกเลยว่าน้องสตางค์ก็ชอบกินเหมือนกันนะคะเนี่ย เพราะว่าน้องสตางค์ชอบปลาส้มนะคะ รสชาติออกเปรี้ยวๆกลมกล่อมค่ะ นี่คุณแม่ก็มาให้เกลือเข้าเนื้อปลาเลยนะคะ นี่คุณแม่ก็หมักไว้ค่ะ ระหว่างที่คุณแม่หมักนะคะ คุณแม่ก็จะมาตำข้าวกับกระเทียมค่ะ อันนี้คุณแม่ก็ใส่ข้าวลงไปตามด้วยกระเทียมนะคะ แล้วจากนั้นคุณแม่ก็จะมาตำตำค่ะ นี่คุณแม่ก็ตำตำให้เข้ากันเลยนะคะ นี่น้องสตางค์บอกว่าคุณแม่ต้องระวังด้วยนะคะน้องคุณแม่บอกว่าไม่เป็นไรค่ะ หลังจากที่คุณแม่ตำจนละเอียดแล้วนะคะ คุณแม่ก็จะมาดูปลากันค่ะ ระหว่างที่คุณแม่หมักไว้นะคะ นี่อันนี้คุณแม่ก็มากดกดค่ะว่าแข็งหรือยัง อันนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ คุณแม่ก็เทน้ำออกค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มขั้นตอนการหมักกันค่ะ อันนี้คุณแม่ก็เอาข้าวกับกระเทียมที่ตำไว้แล้วนะคะ มาโรยค่ะ มาโรยให้ใส่ปลานะคะ แล้วก็ให้คุณแม่ก็มาขยำขยำให้เนื้อเข้ากันนะคะ นี่คุณแม่ก็ขยำขยำไปเลยค่ะ นี่โห อันนี้ก็จะเริ่มได้กลิ่นหอมแล้วนะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆค่ะ นี่คุณแม่ก็มาจัดใส่กล่องค่ะ แล้วก็หมักไว้สามวันนะคะ แล้วก็จะกินได้แล้วค่ะ คุณแม่ก็จะหมักปลาไว้สามวันนะคะ ก็จะกินเอาไปทอดได้เลยค่ะ เป็นการถนอมอาหารนะคะ นี่คุณแม่ก็จัดเรียงใส่ปลาไปเลยค่ะสำหรับคลิปนี้น้องสตางค์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดติดตามให้น้องสตางค์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องสตางค์อีกนะคะ ครั้งหน้าน้องสตางค์จะเอาคลิปอะไรมาลงอีก ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องสตางค์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราเอาไปทอดกินกันนะคะ